สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านที่อยู่ทางบ้านนะครับ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ ที่มาเรียนวิชาของครูแชมป์นะครับ ก็พบกันอีกแล้วกับครูแชมป์นะครับ คุณครูพุทธิพงษ์สวัสดิ์นะครับ จากโรงเรียนบ้านคลองแคสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรสาครครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนต่อนะครับ จากคาบที่แล้วนะครับ เราก็เรียนเกี่ยวกับเรื่องพื้นฐานนะครับคำคล้องจองไปแล้วนะครับ ที่ว่า1ดูสระนะครับ2ดูตัวสะกดนะครับ คราวนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับสำหรับความรู้ความสามารถของเราที่จะมาแต่งกลอนประเภทแรกนะครับ ประเภทที่ง่ายที่สุดก็คือกลอนสี่นะครับ จะเป็นเกรด4ของพวกเราหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลยนะครับ ครับขั้นแรกนะครับ ครูแชมป์ก็ขอสอนแบบดั้งเดิมนะครับ จากโบราณกาลนะครับ สอนกันมาเนิ่นนานผ่านยุค ผ่านหลายสมัยนะครับ ชั่วรุ่นพ่อปู่ย่าตายายนักเรียนก็เรียนกันมาคล้ายๆอย่างนี้ครับครูแชมป์ก็ขอให้มันดำเนินต่อไปนะเพราะตรงนี้มันแลดู ก็พอมีประโยชน์นะครับ แผนผังกลอนสี่นะครับ กลอนสี่ก็ขึ้นชื่อว่ากลอนสี่นะครับ มันก็จะมี4วรรควรรคละ4คำนะครับ ถ้าพูดถึงคำว่าวรรคเนี่ยให้นักเรียนเอามือขึ้นมาอย่างนี้ นะครับ แล้วก็ชี้ไปบนจอครับชี้ไปบนหน้าจอหนึ่งวรรคเนี่ยมันก็คือก้อนหนึ่งเนี่ยไอ้ก้อนตรงนี้เนี่ยก้อนตรงนี้นะครับเขาเรียก1วรรคนะครับ2วรรคก็นี่ไง2วรรค3วรรคก็นี่ก็3วรรคนี่ก็4วรรคเห็นไหม4วรรคครบแล้วเรียกว่า1บท ก้อนเนี้ยทั้งหมด เนี่ยเขาเรียก1บท มี1วรรค2วรรค3วรรค4วรรควรรคละ4คำเห็นไหม1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4แล้วก็1 2 3 4นะครับง่ายๆนะครับ ต่อมาก็จะมีคำคล้องจองกันคำคล้องจองก็คือไอ้เรื่องที่เราเรียนมาแล้วนะครับ ก็คือ1มีสระที่เหมือนกัน แล้วก็มีตัวสะกดอยู่ในมาตราเดียวกัน แต่ถ้าไม่มีตัวสะกดก็ดูแต่สระเดียวนะครับ นี่ ก็จะเป็นตำแหน่งนี้กับนี้นะครับ ซึ่งกลอน4เนี่ยสามารถ จะมาสัมผัสได้ที่ตำแหน่ง1แล้วก็3ด้วยนะจะไม่ค่อยเป๊ะมากเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าตำแหน่งที่มันไพเราะที่สุดคือจุดนี้นะครับครูก็เอามา ต่อมานะครับ พอท้ายวรรคที่2นะครับ ก็จะมีสัมผัสปู้ไปยังท้ายวรรคที่3อีก1จุดนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครแต่งเก่งๆนะครับ ก็จะมีสัมผัสอีกจุดหนึ่งก็คือท้ายวรรคที่3มาที่ท้าย ที่ตำแหน่งที่2ในวรรคที่4ด้วยนะครับ อาจจะพูดงงท้ายวรรคที่2ไป1ไป2 3ไป4อะไรเนี่ย นักเรียนไม่ต้องไปจำขนาดนั้น นักเรียนไม่ต้องไปจำเป็นคำพูดจำเป็นภาพมอง ทำตาโตๆมอง และที่สำคัญมือยังว่างอยู่หยิบขึ้นมาจดสิครับรออะไรล่ะครับนะครับ ไม่ต้องรอครูบังคับเนื้อความรู้มันอยู่ที่ตัวเราไขว่คว้านะครับครูสอนให้ตายถ้านักเรียนไม่ใส่ใจไม่สนใจ ก็ไม่ได้นะครับมันต้องอยู่ที่ตัวเราเองด้วยนะดังนั้นเรียนง่ายๆก็ พยายามทำให้ได้แล้วกันนะครับครูแชมป์ก็พยายามตั้งใจสอนพวกเราเต็มที่นะครับยังไงพวกเราก็ตั้งใจเรียนตั้งใจดูคลิปนะครับเป็นการตอบแทนให้ครูก็ชื่นใจแล้วนะครับไม่ต้องมาให้อะไรครูนะไม่ต้องมาบอกรักครูแชมป์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับนักเรียนตั้งใจเรียนครูชื่นใจที่สุดแล้วนะครับไม่ใช่ครูชื่นใจคนเดียวพ่อแม่นักเรียนด้วยนั่นแหละชื่นใจโอ้โหปู่ย่าตายายเห็นนักเรียนนะตั้งใจเรียนอยู่ชื่นใจสบายเลยนะครับ แต่ถ้าเราแต่งมากกว่า1บทเป็น2บทนะครับก็จะมี การทิ้งสัมผัสลงไปตรงนี้อีกนะครับซึ่งเรายังไม่ต้องไปเรียนตรงนั้นหรอกนะครับเพราะว่า เด็กๆเนี่ย ระดับชั้นเราเนี่ยเรียนแค่นี้ก็พอบทเดียวนั่นแหละครับนะอย่าไปยากเลยยากแล้วเดี๋ยวไม่อยากทำนะครับ มาดูนะครับฝึกแต่งนะครับ นี่ หิวหิวเลยตอนเช้าๆนี่มีข้าวมีไข่ แล้วก็มีซอสนะครับอยู่ในครัววันนี้ครูแชมป์จะมาทำกับข้าวที่ เลิศหรูที่สุดนะครับที่นักเรียนไม่เคยรับประทานที่ไหนมาก่อนไม่เคยกินแน่นอนนะครับ นะหากินได้ยากมากนะกับข้าวชนิดนี้ กลอนสี่มาแล้วมี4วรรคนะครับวรรคละ4คำ อาหารมื้อนี้นะครับครูแชมป์ทิ้งคำสุดท้ายเป็นสระอี นี้สระอีมีตัวสะกดไหมคำว่านี้ ไม่มีตัวสะกดนะครับไม่มี ดังนั้น เราไปดูซิว่ามื้อนี้ มันจะ เอาคำไหนมาต่อดี นี้นี้นี้ ครูเอาตัวช่วยมาแล้ว สระอีใครคิดไม่ออกสระอีก็เอากอไก่ยัดเข้าไปสิกอไก่กออีกีขออีขีมออีมีตออีตีปออีปีเนี่ยครูเอามาให้เท่านี้ครูเอามาช่วยพวกเรา ดีมีสีผีที่ อาหารมื้อนี้ อิ่มดีจังเลยจบเลยนะครับไม่ได้ อาหารมื้อนี้ฉันมีนี่น่าใช้คำว่ามีน่าใช้อาหารมื้อนี้เป็นสี เขียวคล้ำ นักเรียนกินของเน่าเหรออาหารมื้อนี้เป็นสีเขียวคล้ำ <laughs> ก็ไม่ได้ อาหารมื้อนี้ มีผีแย่งไป ไม่เอาแล้วนะครับอันนี้ก็ไม่แปลกๆอาหารมื้อนี้ กินที่ในห้างนี่ก็พอได้นะครับดังนั้นคำที่เอามาแต่งได้เนี่ยมีคำว่ามีกับคำว่าที่เนี่ยที่แลดูเหมาะสมนะครับครูแชมป์ขอเลือกมาหนึ่งคำแล้วกัน อาหารมื้อนี้แค่มีไข่ดาวครูแชมป์จะใช้คำว่ามี เสร็จแล้วพอเราเจอคำว่าดาวเนี่ยมันจะต้องโยงไปสัมผัสกับจุดนี้ แล้วดูซิคำว่าดาวมันทิ้งสระอะไรไว้ สระอา กับตัวสะกดวอแหวน อาหารมื้อนี้แค่มีไข่ดาว ก็คือสระอาวนั่นแหละนะครับนักเรียนก็ไปคิดซิคำอะไรที่มันเป็นเอาอาวกาวขาวยาวนาว อาหารมื้อนี้แค่มีไข่ดาวนาวไง อาหารมื้อนี้แค่มีไข่ดาว กินกับมะนาวได้ไหมกลืนไปทั้งลูกติดคอตายแต่เช้านะ <laughs> ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องเลือกคำที่มัน ขาวข้าวไงข้าว นี่ไง มีคำว่ายาวคำว่าก้าวคำว่าข้าวคำว่าสาวหรือคำว่าบ่าวแล้วก็เลือกมาแต่งเลยอาหารมื้อนี้แค่มีไข่ดาว ไปกินกับสาวก็ได้เว้ย <laughs> หรือกินกับข้าว หรือว่ากิน แล้วเดินก้าว ก็แปลกๆแค่มีไข่ดาว ฉันใช้จานยาว ก็เลยแปลกๆกินกับเจ้าบ่าวเอ้ยนักเรียนแต่งงานแล้วเหรอ <laughs> นะครับมันก็ต้องคิดคำที่มันเข้าๆกันดีน่าจะเป็นคำว่าข้าวน่าจะเข้าที่สุดอาหารมื้อนี้แค่มีไข่ดาว หยอดซอสตักข้าวโอ้โห ร้อนๆเลย หยอดซอสตักข้าวก่อนแล้วก็หยอดซอสโอ้โหแค่นี้ก็เด็ดแล้ว ต่อมานะครับ คำว่าข้าวนะครับก็เอาตรงนี้ มาใส่ตรงนี้ต่อคำว่าข้าว แล้วคำว่าข้าวจะแต่งไงดี โอ้โหคำว่ายาวมันออกมาได้เป็นอิ่มยาวอยู่ท้องเห็นไหมปรบมือหน่อยนะครับ ง่ายมากเลยเดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันหนึ่งครั้งนะครับ อาหารมื้อนี้แค่มีไข่ดาวเหยาะซอสตักข้าวอิ่มยาวอยู่ท้องโอ้โหง่ายแค่นี้เองการแต่งกลอนสี่นะครับที่สำคัญนักเรียนต้องรู้จักคิดคำตรงนี้ออกมาก่อนนะครับคนที่แต่งไม่ได้ก็คือคนที่ไม่ได้ลองคิดคำเป็นก้อนๆมาก่อนแล้วก็ค่อยเลือกใช้คำอันนี้เป็นสูตรของครูแชมป์เองคือคิดคำมาให้เยอะกันสระที่มันตรงกันหรือว่าคำที่มันตรงกันคำที่มันคล้องจองกันคิดมาหลายๆคำก่อนแล้วเราค่อยมาพิจารณาว่าจะเอาคำไหนดีที่มันเข้ากับบริบทหรือว่าเข้ากับเนื้อเรื่อง นะครับถ้าเกิดนักเรียนแต่งว่าแค่มีไข่ดาวกินกับเจ้าบ่าวก่อนเข้างานแต่ง มันก็เรื่องมันก็ไปไกลเลยนะครับมันก็ไม่ใช่ดิเราอยู่บนโต๊ะอาหารแล้วมีข้าวมีซอสมีไข่แล้วก็ให้อยู่แค่นี้นะ เอาต่อมานะครับมาดูกันต่อ อ้าวยังไม่พ้นในครัวนะครับบางคนอาจจะครูแชมป์ผมไม่ได้ชอบกินไข่ดาวผมก็เลยแต่งไม่ได้ ผมชอบกินอาหารฝรั่งครับไม่งั้นผมก็แต่งสบายที่อาจัดไปครับ นี่ไง ไก่ทอดกับเฟรนช์ฟรายนะครับแล้วก็ซอสแล้วก็เกลือด้วยกินแบบลูกฝรั่งนะครับ เอามา จัดไปฉันกินไก่ทอดเจอสระออดสระออด สระออดความจริงไม่มีนะครับแต่เป็นการอ่านออกเสียงที่ว่าสระออแล้วก็ตัวสะกดดอเด็กก็คือออบวกตัวสะกดดอเป็นออด ออดก็เป็นไงเอาตัวช่วยมากอดทอดยอดซอสรอด ฉันกินไก่ทอด แล้วกอดกับแม่ได้ไหม ฉันกินไก่ทอด แล้วก็เอาทอดมาอีกฉันกินไก่ทอด ไก่ทอดอร่อยครูบอกไปแล้วนะครับย้ำอีกทีว่าคำเดียวกันไม่ถือว่าเป็นคำคล้องจองกันอย่าเอามานะครับดังนั้นคำว่าทอดตัดทิ้งไปเลย ฉันกินไก่ทอด สุดยอดอร่อยก็ได้ไปคำว่ายอดได้ ฉันกินไก่ทอด หยอดซอสมะเขือเอ้ย อยากกินเลยนะครับคิดถึง KFC กัดไปกรอบ ฉันกินไก่ทอด ไม่รอดติดคอมันก็ ตายแล้วอะไรก็ไม่รู้ โอ้ขอโทษนะครับ ไอนะครับ ฉันกินไก่ทอดแล้วไงต่ออ่ะเอาคำมาว่าซอสแล้วกันนะครับ เหยาะซอสมะเขือฉันกินไก่ทอดเหยาะซอสมะเขือเป็นไงอยู่ในเรื่องไหมยังอยู่ยังไม่ไปไกล ฉันกินไก่ทอดเหยาะซอสมะเขือ ต่อไปสระเอือนี่คำว่าเขือทิ้งสระเอือไว้ตรงนี้ นี่เรามีคำว่าเกลืออยู่แล้วแล้วก็น่าเอาคำว่าเกลือมาใส่หรือว่าใครแต่งเป็นคำอื่นได้ สระเอือมีอะไรบ้าง เรือเพื่อเบื่อเกลือ เชื่อเหลือฉันกินไก่ทอดเหยาะซอสมะเขือ แล้วใส่ยาเบื่อเอ้ยนักเรียนจะไปฆ่าใครไม่เอานะครับ ฉันกินไก่ทอดเหยาะซอสมะเขือ กินแล้วเริ่มเบื่อก็อาจจะได้นะครับแต่ว่านี้คือแต่งให้มันเป็นในทิศทางเดียวกันฉันกินไก่ทอดเหยาะซอสมะเขือ เฟรนช์ฟรายโรยเกลือนะครูเอาในภาพมาแต่งนะครับแล้ววรรคสุดท้ายก็สระเอือมาอีก มีคำว่าเหลือคำว่าเชื่อเบื่อ นะครับก็คือไม่เหลือสักชิ้นคืออร่อยมากเอาลองอ่านพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งฉันกินไก่ทอดเหยาะซอสมะเขือเฟรนช์ฟรายโรยเกลือไม่เหลือสักชิ้นเห็นไหม ง่าย เอาไปฝึกกันเยอะๆนะครับยิ่งมีตัวอย่างเยอะนักเรียนยิ่งเก่งนะครับครูแชมป์ก็จัดไปนะครับเอาตัวอย่างมาเยอะแยะมากมายนะครับที่สำคัญคืออย่าข้ามคลิปครูเลยตั้งใจเรียนหน่อยนะครูตั้งใจทำมาอยากให้เด็กเก่งๆนะครับ ดังนั้นอย่าข้ามคลิปนะครับอย่าลักไก่แล้วบอกทำไม่ได้นะโรงเรียนสดใส อยากตึ๊ดทุกวัน ไปเรียนด้วยกัน ตึ๊ดรักโรงเรียนนะครับครูแชมป์เว้นมาให้นิดหนึ่ง โรงเรียนสดใสอยาก อะไรเนี่ยใสกับ อะไร ใสกับสระไอก็ใส่สิโรงเรียนสดใสอยากไปทุกวันนี่ไง นี่ครูเปิดตัวช่วยดูโรงเรียนสดใสอยากไปทุกวันเนี่ยสระไอเห็นไหมตรงเลย ไปเรียนด้วยกัน จึ๊ดรักโรงเรียน กันคำว่ากันตรงนี้ ปกติมันจะเชื่อมตรงนี้แต่ว่าสลานอะไรดีไปเรียนด้วยกันมันรักโรงเรียน <laughs> อะไรดีสระอันสระอันฉันเนี่ยไปเรียนด้วยกันฉันรักโรงเรียนนะครับเสร็จแล้วเห็นไหมง่ายจะตาย นี่นะครับเดี๋ยวเพื่อใครลืมว่าคำสัมผัสเนี่ยมันต้องโยงไปตรง ต่อไปนะครับโอ้โหของหวานเอามาล่อใจ ทองหยอดลูกกลมทองหยอดลูกกลม ตึ๊ดตึ๊ดของหวาน ฝอยทองตึ๊ดตึ๊ด ใส่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอ้โหวันนี้ครูเว้นมาหลายอันเลยเอาลองมาดูทีละอันไม่ยากนะครับทองหยอดลูกกลม คำว่ากลมนี้ไม่เห็นมีสระเลยครับครูแชมป์ก็มันเป็นสระโอซ่อนรูปไหมครับกลโอมอกลมนี่กลโอมอกลมอยู่ตรงนี้นะครับสระโอ เราก็ต้องคิด ไม่ใช่สระโออย่างเดียวต้องเป็นสระโอที่สะกดด้วยมอม้าด้วยก็คือคำว่าสระอมนั่นเองสระอม กลมมมปมขมผม ห่มต้ม ส้มงม ที่นี้ครูเอาคำว่าขมได้ไหมทองหยอดลูกกลมรสขมของหวานมันก็ไม่ได้มันไม่ได้ขม ขนมไงทองหยอดลูกกลมขนมของหวานเนี่ยมาแล้วมาแล้ว ฝอยทอง ตรงนี้จะแต่งไงครับมีอีกสองคำตรงนี้ หวานสระอากับนอหนูก็คือสระอานั่นเอง การมานตาลหารทาน งานสารบ้าน ร้าน ก้าน วาน โอ้ยเยอะแยะไปหมด ฝอยทองอะไรดีสระอานสระอานฝอยทอง ครูเอาคำว่าทานแล้วกันฝอยทองน่าทาน ต่อมาคำว่าทานก็มาตรงนี้อีกนะครับนักเรียนดูตัวอย่างอันนี้มีคำที่สี่มาคำที่สองทานใส่อะไรสระอานใส่ทาน ฝอยทองน่าทานใส่อะไรเนี่ยใส่อะไรใส่จาน ใส่จานอะไรดีอีกสองคำตรงนี้สบายแล้วแต่งเองได้เลยทองหยอดลูกกลม จำไว้เวลาแต่งไม่ได้ให้ย้อนอ่านก่อนทองหยอดลูกกลมขนมของหวานฝอยทองน่าทานใส่จาน ไม่กินเอ้าแล้วมันจะแต่งมาทำไม <laughs> แต่งมาตั้งแต่แรกโอ้ยเหมือนจะกินเหมือนจะอร่อยไปมาฝอยทองน่าทานใส่จานไม่กิน <laughs> ไม่ได้แหมแต่งให้มันดีๆนะใส่จานน่ากินนะที่แหมมาถึงขนาดนี้ก็ต้องกินแล้วล่ะนะครับใส่จานน่ากินต่อไปนะครับมาดู เวรกรรมตุ๊กแกบ้านครูแชมป์ร้องนี่นะครับเอามาดูนะครับเกี่ยวกับคุณหมอนะครับเรามาให้กำลังใจคุณหมอดีกว่า ให้กำลังใจ <coughs> อยากตึ๊ดช่วยหมอ ที่สู้กันต่อ อย่าตึ๊ดนะตึ๊ด อะไรดีให้กำลังใจทิ้งสระอะไรไปครับสระไอ ให้กำลังใจอยากให้ช่วยหมอก็ได้อยากไปเราอยากไปช่วยเขาเนอะแต่เราไปช่วยไม่ได้เพราะเราไม่มีความรู้ความสามารถเนี่ยเดี๋ยวเพื่อไปติดโควิด ให้กำลังใจอยากไปช่วยหมออยากไปเนี่ยส่งกำลังใจไปแทนนะครับ ที่สู้กันต่อเนี่ยหมอสระอมาหาคำว่าต่อ อย่าตึ๊ดนะตึ๊ด ต่อกับอะไรดีสระออย่าต่ออย่าพออย่างงอ อย่างงออย่าต้ออย่าท้อที่สู้กันต่ออย่าท้อนะ นะอะไรดี เอาแบบนายกไหม อย่าท้อนะจ๊ะ อุ้ยไม่ได้เดี๋ยวเขาว่ากันช่วงนี้นะครับใครพูดนะจ๊ะเนี่ยเขาบอกว่าไม่เหมาะสมในช่วงนี้นะครับไม่เอาไม่เอาครูแชมป์ไม่เล่น ให้กำลังใจอยากไปช่วยหมอที่สู้กันต่ออย่าท้อนะจ๊ะไม่ได้สถานการณ์ความเป็นความตายเขาไม่ใช้นะจ๊ะ นะเธอก็ได้ให้กำลังใจอยากไปช่วยหมอที่สู้กันต่ออย่าท้อนะเธออย่างนี้โอเคนะครับ <coughs> เห็นไหมเนี่ยคุณหมอเหนื่อยกันมากเลยนั่งกันหมดแรงเลยนะครับ ถือว่าเป็นบุคลากรที่มีความเสียสละมากเลยนะครับเสี่ยงมากเลยนะครับลำพังเราไปตลาดที่รู้ว่ามีโควิดแล้วก็กลัวกันแย่แล้วแต่คุณหมอนี่คือหลีกหนีไม่ได้นะครับคนไข้เป็นก็ต้องไปช่วยแหละนะครับรู้ทั้งรู้ว่าเขาเป็นแต่ด้วยหน้าที่นะครับด้วยความเสียสละ นะครับเราต้องชื่นชมบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ให้เยอะๆนะครับแล้วที่สำคัญคือต้องดูแลตัวเองนะครับอย่าให้ตัวเองเป็นคนในครอบครัวด้วยไม่งั้นก็เป็นการสร้างภาระให้คุณหมอด้วยนะครับ ต่อไปนะครับโอ้โหนี่ใครเนี่ยยาย่าหรือเปล่า นะครับสวยมากเลยนะครับ <coughs> ต้นไม้ที่เขาถือนะ มาดูกันนะครับ ครูจะแต่งเรื่องต้นไม้ใบด่าง ต้นไม้ใบด่าง คนตืดตืดตืด ซื้อขายกันตืด ตืดตืดราคาดี <coughs> โอ้โหเยอะนะครับอันนี้ยากเลยนะเนี่ยต้นไม้ใบด่างคนอะไรดี ต้นไม้ใบด่างคนต่างได้ไหมคนต่างสนใจต้นไม้ใบด่างคนต่าง ซื้อไว้ได้ไหมต้นไม้ใบด่างคนต่างคำว่าด่างกับคำว่าต่างนี่คล้องนะครับคนต่างทำไมดีคนต่าง คนต่างสนใจต้นไม้ใบด่างคนต่างสนใจสไลด์ตรงนี้ก็ต้องสไลด์ ซื้อขายกันไปซื้อขายกันให้ซื้อขายกันได้ต้นไม้ใบด่างเวลาแต่งไม่ได้ย้อนกลับไปอ่านต้นไม้ใบด่างคนต่างสนใจซื้อขายกันไป สไลด์อีกแล้ว ได้ราคาดี ซื้อขายกันใหญ่ก็ได้ซื้อขายกันไว้ตรงนี้ได้หลายคำเลยต้นไม้ใบด่างคนต่างสนใจซื้อขายกันใหญ่ซื้อขายกันไปซื้อขายกันไว้ ได้ราคาดีนะครับเสร็จไปอีกหนึ่งบทแล้วนะครับง่ายๆ นี่ก็เป็นคำสัมผัสเนี่ยต้องจำให้ได้นะครับ ต่อมาตัวอะไรวะครับเนี่ยนักเรียน ตัวอะไรเหมือนปีศาจเลยนะครับมีลาย อ๋อม้านิลมังกรนะครับในวรรณคดีนั่นเองนะครับป.4 จะได้เรียนด้วยนะครับมีม้านิลมังกรด้วยนะครับ ตัวจริงหน้าตาอย่างเงี้ยแหละครับนักเรียนม้านิลมังกรตืดยืนสี่ตืด นั่นม้าหรือตืดตืดตืดหน้าดูม้านิลมังกร คำว่ากร คำว่ากรเนี่ยกอรกรนะครับคำนี้มันเป็นสระอแอบอยู่ แล้วก็สะกดด้วยรอเรือรอเรืออยู่ในแม่กลนะครับก็เท่ากับเหมือนคำว่าสอนน่ะเหมือนคำว่า ปอนอันนี้มันเหมือนกันนะครับคำว่ากรมันจะยากม้านินมังกรตืดยืนสี่ตืดโอ้โหตรงนี้ยากเลยดังนั้นคำสัมผัสมันต้องมาอยู่ตรงนี้แน่เลยสระออนเนี่ย กรขอน จรชร ดอนนอนนอนนอนได้นอนเนี่ยหมามันนอนหมานินมังกร นอนยืนสี่อะไร สี่ตัวได้ไหมไม่ได้มันมีแค่สอง สี่ทิศก็ไม่ได้มันหันแค่สองสี่ขาไงหมานินมังกรยืนนอนสี่ขา นั่นม้าหรือหมา ลายตาหน้าดูนะครับหมากับคำว่าตาก็สัมผัสกันเป็นไงง่ายมากเลยนะครับเป็นไงการแต่งกลอนสี่ ไม่ยากเลยใช่ไหมขึ้นอยู่กับการคิดคำคล้องจองของนักเรียนพอคิดคำคล้องจองได้มันก็จะพาเรื่องไปแต่ถ้านักเรียนคิดคำคล้องจองไม่ออกหรือว่านักเรียนไม่รู้หลักในการคิดนะครับหลักของมันก็คือคิดสระแล้วก็คิดตัวสะกดที่มันเหมือนกันเอามาดูข้อสุดท้ายนะครับ น้ำดื่มตืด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 นะครับครูแชมป์เว้นไว้เต็มไปหมดเลยนะครับ อยากให้พวกเราลองแต่งดูนะครับไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะครับลอง stop แล้วก็ ค่อยมาดูนะครับว่าครูแชมป์แต่งว่าอะไร stop ไว้ก่อนนะครับ ครูแชมป์จะแต่งแล้วนะ <coughs> น้ำดื่มสดใสขวดใหญ่ใส่แก้ว ยกซดหมดแล้วล้างแก้วคืนครูนะครับวันนี้ <laughs> นะครับครูให้น้ำดื่มกับทุกคนนะครับเนื่องจากเรียนมาน่าจะเหนื่อยแต่ว่าพอกินเสร็จแล้วก็ต้องล้างแก้วคืนครูทีนะเอามาดูคำสัมภาษณ์ใสกับใหญ่แก้วกับแล้วแล้วกับแก้วทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ทำไมครูแชมป์บอกว่าอ้าวมันซ้ำกันนะครูแต่ว่ามันไม่ได้ซ้ำโดยตรงนะครับซ้ำกันแบบตรงนี้ไปหนึ่งทีแล้วก็ย้อนมาตรงนี้อันนี้ยังพออนุโลมได้นะครับแต่ถ้าเกิดเราเลือกคำที่มันแตกต่างจากนี้ไปได้ให้มันแปลกใหม่ก็ถือว่าเป็นความสามารถในการใช้คำนะครับอันนี้ครูยกตัวอย่างความจริงครูก็ แต่งได้นะครับแต่ครูแกล้งยกตัวอย่างให้ดูนะครับอาจจะขี้โม้ไปหน่อยนะครับแต่ว่า ก็เป็นการยกตัวอย่างหลายๆอย่างให้นักเรียนได้เห็นทั้งตัวอย่างที่ผิดบ้างถูกบ้างหรือว่าไพเราะบ้างก็เพื่อให้นักเรียนได้ความรู้แล้วก็ได้ประสบการณ์ต่างๆเพราะนักเรียนยังไม่เคยแต่งเคยนั่นมาก่อนดังนั้นครูแชมป์ยกตัวอย่างมาค่อนข้างเยอะนะครับพอสมควรเลยวันนี้นะครับก็หวังว่านักเรียนจะตั้งใจดูนะครับ นะค่อยๆคิดตามครูไปนะครับ แล้วก็ได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้ปกครองทางบ้านทุกท่านนะครับที่ช่วยกวดขันให้นักเรียนเรียนออนไลน์กับครูแชมป์ด้วยนะก็เป็นความชื่นใจนะครับแล้วก็อย่าลืมทำการบ้านส่งนะครับวันนี้ครูแชมป์ก็ขอลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็ ปลอดภัยจากโควิดนะครับทั้งครอบครัวเลยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ